สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่หาดชมวานกันนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง ยุ้งเกลือนะครับ เป็นร้านอาหารที่ชื่อยุ้งเกลือ อยู่ระหว่างบ้านแหลมนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกันนะครับ
อ่ามีกังหันเล็กด้วยเนี่ย เหรอ กังหันเล็กๆหมุนหมุนหมุน ยุงเกลือยืน อาเตอร์ยืนดีๆดิไม่เห็นเตอร์เลย เออ เข้ามายุ้งเกลือถ่ายรูป พอแล้วพอแล้วมันนับแล้ว อ่ะอีกรูปหนึ่ง เอาเตอร์เดินหนีมันเพิ่งถ่ายเอง อันนี้ของแท้นะครับกังหันนี่หมุนอยู่เลย โอ้ย โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวร่วง มีบัลลังก์ด้วยนะครับมีบัลลังก์ บัลลังก์ให้เด็กขึ้นไป ชมวิวทิวทัศน์ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นมากัน
พ่อเสียวร่วงไหม อะไรนะ ไม่ค่ะ
วิวสามร้อยหกสิบองศาเดี๋ยวให้ดูวิวสามร้อยหกสิบองศา
ทำไมพ่อตากผ้าพ่อ
ไม่ใช่
เอาไม้แขวนทำไม
แขวนให้มันดูสวยงามเฉยๆถ้าเป็นสะพานที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแขวน ชื่อแขวนพวงกุญแจไง เอาลงไม่ได้ ออกได้ไหม ถึงถึงถึง
มาแล้วพ่อไม่เอา
ฮะ อะไรนะ
แต่เพิ่งน่าจะพอหายไปทางนี้ก่อนดิ ก่อน
อ่าท่านผู้ชมเรามาทานข้าวกันนะครับ วันนี้เราจะสั่งอาหารมา สองสาม อย่างเพื่อที่ กินรองท้องไปก่อนนะครับ แล้วเราจะไปกินมื้อใหญ่กันอีกทีที่หาดชมวานกันนะครับ ที่นี่ก็อาหารอร่อยนะครับ อย่างที่เราสั่งมากุ้งตัวใหญ่ๆนี่เป็นกะเพรากุ้งนะครับ แล้วก็จะมีผัดชาปลาหมึก ก็ส้มตำนะครับ ไปทานอาหารกันเลย ร้านอาหารยุ้งเกลือ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ด้านหน้าติดถนนเลียบชายทะเล ส่วนด้านหลังเป็นวิวนาเกลือโล่งมองเห็นภูเขาไกลลิบๆ สำหรับรสชาติอาหารที่นี่ก็ถือว่าดีใช้ได้เลยครับ วัตถุดิบกุ้งหมึกสดๆเลยทีเดียว เผื่อคนที่จะมานะครับ ให้สังเกตป้ายปั๊มปตท.ร้านจะอยู่ก่อนถึงปั๊มปตท.
อ้าลูก
ถ้าเรามาจากฝั่งกรุงเทพมหานคร จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ สังเกตง่ายๆคือฝั่งเดียวกับปั๊มปตท.นั่นแหละครับ
เชียดปั๊มปืนไม่ได้เชียดตำปู โอ้ยเชียด
ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันที่หาดเจ้าสำราญกันเลยนะครับ
พอพอพอ ลงบ้าเลยแรงขนาดนั้น
โอ้ยตกอ่ะ
และตอนนี้เราก็มาถึงหาดเจ้าสำราญกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสักหน่อย ปกติแล้ว คนจะมาเที่ยวที่นี่กันเยอะ ส่วนเราไม่ค่อยชอบที่ที่มีคนพลุกพล่านเราก็จะเลยไปนิดหน่อยครับ ก็จะถึงหาดชมวาน แต่ตอนนี้เราลงไปดูกันสักหน่อยครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจให้เราดู ไปกันเลยครับ
มีไหมเตอร์ มีแต่ปูเหรอ มันต้องลงไปอีกโน่น มีไหม ครับผม โอ้ ไปไม่ได้แล้ว โดดได้เท่านี้แหละ
สัตว์ปูถล่มโลก ไป
จะลงไปไหนไม่มีที่ให้ลงแล้ว ลงน้ำลงไปเยอะแล้วนน น้ำลงไปเยอะเกิน
หลังจากที่เราเดินเล่นที่หาดเจ้าสำราญกันมาสักพักนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า
มันลึกเกิน
เรากำลังหาอะไรกัน ใช่ไหมล่ะครับ
ใช่มันอยู่ลึกเกิน
เฉลยกันตรงนี้เลยนะครับ ว่าเรากำลังหาหอยเสียบ เพื่อที่จะเอาไปทำเหยื่อตกปลานั่นเองครับ สรุปว่าที่หาดเจ้าสำราญ
มันลึกเกิน น้ำลงไปลึกเกิน
เราแห้วนะครับ เนื่องจากน้ำมันลงเยอะมากเลย ตอนนี้น้ำมันลงเลยจุดหาหอยไปเยอะครับ
ไม่มีแล้วมีแต่รูปูนแหละ
หอยเสียบเราจะหาจากรูหายใจของมันนะครับ จะเป็นรูสองรูเล็กๆที่อยู่ติดกัน
รูหอยไม่มีเลย
ทีนี้ถ้าน้ำลงไปลึกๆทรายมันจะแห้ง ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นรูของมันได้ครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาถึงหาดชมวานกันแล้วนะครับ ที่นี่ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับ ว่าที่นี่เงียบสงบ ทั้งที่อยู่ห่างกันไม่ถึงกิโล นี่ถ้ามองกลับไปก็มองเห็นกันลิบๆนะครับ วันนี้เราจะพักผ่อนเล่นน้ำกันที่นี่ครับ
หลบลม ถ้ายังตรงไม่ได้
ยาป่านนั่นเถอะ แล้วก็จะไปอาบน้ำตรงไหนน้ำทะเลอยู่ไกล มาถึง มาหอทะเลแล้วพี่น้อง มาหาหอยตัว แต่ว่า <laughs> ฝนตกพี่น้องจ๋า มันหารูไม่เห็น นี่เห็นอยู่หูนึงนี่สิแม่นบ่นี่ นี่ อ้า แม่น นี่ ได้สองตัวแล้ว ไปต่อ
เออ หาบางผู้ใหญ่น้อย ตอนแรกว่าจะตกปลาท่านผู้ชม ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังตกไม่ได้ น้ำลงเยอะมาก ต้องรอสักพักหนึ่งให้น้ำขึ้นมาก่อนนะ ถ้าจะเดินลงไปตรงนู้นแนวกั้นคลื่นก็คงจะไม่ไหวอะไกลเกิน แดดก็ร้อนด้วย แล้วรอต่อไปดีกว่า
แขนใหญ่ถ่ายรูปแขน ถ่าย
ไปบอกว่าเดินเข้าไป
เธอจะถ่ายแม่สวยไหมเนี่ย
ไม่รู้
เอาขากล้องไปตั้งเอง
ขานี่ก็ได้นะ
ไม่มันจะล้ม เธออยาก
เตอร์เตอร์ เตอร์ ติวเตอร์ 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 เตอร์ พ่อเดินไปนู่นนะเดี๋ยวมา ไปเถอะ
ไปเถอะ
อืม ไปไปไป
โอ้โห มากับความมืดครึ้ม
ต้องเดินตรงขนาดไหนขนาดนี้เลยเหรอถึงจะตรง
หนูเหรอ
ที่
ไม่มันเกี่ยวกับสะบักติดสะบักจม มันไม่ได้เกี่ยวกับแอนอก
เนี่ยมันไม่ตรง
ตอนแรกหนูก็เข้าใจอย่างนั้นตอนแรกหนูเข้าใจแบบนั้น ทีเนี้ยพอหนูหายสะบักติดข้างนึงเหลือข้างเนี้ยเหลือนิดเดียว แล้วมันก็จะตรงเอง ทำให้สะบักมันยืด ตอนนี้มันสะบักจม ไหล่ติดสะบักจม หลุดมาแล้วบ้าเมื่อไหร่
แต่ทางนี้เขาก็ออกมาเหมือนเดิม มีแต่ผู้หญิง ทำไม
ถ่ายตรงนู้นอ่ะ
เนี่ยก็ถ่ายตรงนี้แหละ
เธอต้องอยู่ด้วยกันไป แววพึ่ง เสาที่ตกปลาหรือเป็นเสา
เราด้วยเราด้วยไปด้วยกัน ไปได้
เดินทำไม ไหนกล้อง
ติวเตอร์ ไปอาบน้ำไปแล้ว มุมมันกว้างนะถ่ายไปไหนมันก็เห็น
เร็วมา
เตอร์ไปเร็ว
พอแล้วลูก พอแล้ว มา
ไปเร็วไปอาบน้ำ
มามามาเร็ว เร็วอีกหยองมันร้องไห้แล้ววันนี้
ไปเร็ว
ก็ได้อยู่เหรอ อุ้ย เธอใส่น้ำอยู่มันไม่ตาย
ตายก็ช่าง
ได้ไหม
ไปเทกบไว้ตรงนั้นก็ได้เติมไม่ตาย
โอ้ เอาไปเก็บไว้ไปเร็ว
ตกเดี๋ยวไม่ตาย
หน่อย
เราไม่ได้นี่แล้วมันน้อยเกินไปจะไปตกก็ไม่รู้ไปตรงไหน
มันน้อยเกินไป มันฝนตกแล้วมันหารูไม่เจอลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเล็บพังเร็วๆไปเร็วๆพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน ปล่อยตรงนี้ตรงนี้
เอาขุดรูขุดลงไปแล้วก็เทมันไว้เดี๋ยวมันก็ไปเอง
ก็จะขุดใหม่ทำไมอ่ะเต็มอยู่นั่นน่ะโน่นไปเอาไว้ตรงนั้นก็ได้ โน่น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  หลุมใหญ่ๆอ่ะเร็วแล้วไปอาบน้ำเร็ว
นี่แหละไว้แค่ ลึกเกินมันนี่เดี๋ยวมันตายมันต้องมาตรงนี้แหละนี่
เอาเหรอ เอาเร็วๆลูก
ใส่ตรงนี้เดี๋ยวมันก็ปุ๊ดปุ๊ดลงรูมันนี่นี่ นี่นี่อย่างนี้นี่
เร็ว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 
แล้วก็ทรายกลบเดี๋ยวมันก็เข้านี่มันเอง
เอาทรายกบมาเร็ว เอาจะเอามือทำไมไม่เข้าใจ ไป
ไม่ได้น้อยนะ
ไป
ไป
มันไม่ได้น้อย
แล้วก็มาเทออกให้หมด เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็นี่แล้ว
เราต้องเก็บขยะไม่ใช่ทิ้งใส่
ไปอ่ะ อ่ะถือเอา มาทะเลแล้วก็จะไปงานวัดต่อ
กับกล้องเหรอ
วัดอะไรวัดอะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวดูก่อนเดินเดินดูให้ดูวัดก่อน
วัดปากทะเลวัด นอก
วัดปากทะเล
นอกปาก วัดนอกปาก
วัดนอกปากทะเล มีเรือด้วยเป็นเรือ เรืออะไร เรือเป็นพระอุโบสถเป็นเรือ
เรือทอสกา
เรือปลายักษ์
ดูเหมือนเผยมันดูเหมือนทอสกา ไปเลยค่ะ
อ่ะให้ให้ดูหน่อยให้ท่านดู
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งตลาดอะฝั่งตลาด
เดี๋ยวก่อนสิ เป็นดังสาย หากรักเพื่อเธอ ศรรามน้ำเพชร
สวยแล้วน้ำเพชรแล้วค่ะ มี French French fry French fry อ่าวันนี้เขามาขายซุ้ม
ไหนเขายังไม่ค้า พ่อกำลังนี่น่าจะวันแรก หนูแม่ยังอยู่นู่นเลย
French ค่ะ
นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดินดูก่อนเดินดูทางในนี่กัน นู่นถ้าเราจอดทางนู้นเราก็จอดได้ รอแม่ก่อน รอแม่ก่อนเดี๋ยวแม่มา ดูลิเกกันดูลิเก ศรรามน้ำเพชร ศรรามน้ำเพชร
แม่แม่ แม่
มาแล้วรถถอย ทางไหน
อันนี้คือรถขนคนหรือว่ารถขนไม้
ของกินทางนี้
แล้วก็สั่งเก๋ เกี่ยว
รถขนไม้หรือว่ารถขนคน
รถขน
ไปขวดสามล้าน
เออเสียงตัวไม่ด้วย
อยากกินอะไรเธอ
เอาผงไหนลูก
อะไรนะ
ปกติกินสามลูก
ปกติกินกี่ลูก สาม กินสาม
ก็นั่นไง
เนี่ยนะ
ก็พอดี
แล้วเอาอะไรอีก
เป็นขาย
ไฟ
สี่เก้าเป็นเจ็ดสิบเก้าบาท
เป็นไฟสามสิบอะค่ะ
สามเก้าเอ้ยสี่เก้า
สี่เก้า ไม่ใส่ชีสนะคะ เป็นเจ็ดเก้าเธอ